รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติชลบุรี ผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมร่วมกิจกรรม สร้างความสามัคคีให้กับผู้ใช้แรงงาน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางมาเปิดการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดชลบุรี ตามโครงการแรงงานชลบุรี ร่วมมือร่วมใจ มั่นคงปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด โดยมีผู้ใช้แรงงานในนิคมอุตสาหกรรม อมตะนคร บ่อวิน ปิ่นทอง ศรีราชา เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของโรงงานต่างๆ ที่สังกัดนิคมอุตสาหกรรมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ทีม นอกจากนี้ยังมีการมอบถ้วยรางวัล รวมทั้งมอบเงินในการทำกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดในโรงงาน พร้อมทั้งได้มีการเตรียมของรางวัลแจกให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อาทิ ทองคำหนัก 1 บาท 5 รางวัล เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงาน นอกจากนี้ยังได้มีการเตะฟุตบอลระดับ VIP ระหว่างตัวแทนข้าราชการกระทรวงแรงงาน มหาดไทย รวมทั้งผู้นำท้องถิ่น โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น นำทีม โดยปะทะแข้งกับตัวแทนของผู้ใช้แรงงานจากนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ โดยนายสุชาติได้แสดงฝีไม้ลายมือนักฟุตบอลรุ่นเก๋า ด้วยการยิงประตูให้กับตัวแทนข้าราชการในกระทรวงแรงงานไป 1 ประตูอีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน วิสารภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน